โม่น้ำแข็งสแตนเลสขนาด1กั๊กมอเตอร์2แรงนะครับ ตัวนี้จะส่งถึงคุณพรชัยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตราด ตัวนี้เป็นแบบฟันคู่นะครับ ฟันคู่เน้นละเอียดนะครับ สินค้าไปถึงแล้วจะต้องตีทิ้งก่อน2กั๊กนะครับกั๊ก1กั๊กแรกตี3ครั้งนะครับ คือตีเสร็จแล้วก็วนมาตีใหม่ตีเสร็จก็วนมาตีใหม่ นะครับกั๊กที่2ก็เช่นกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นรอยอาร์ครอยเชื่อมพวกนี้จะใสวิ้งเลยนะครับ ที่เราไม่ล้างเพราะว่าต้องการให้ลูกค้ารู้ว่าเครื่องยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เป็นเครื่องใหม่จริงๆนะครับ มีฝาปิดให้นะครับ ตัวนี้ เป็นมอเตอร์2แรงครับผม เป็นมอเตอร์2แรงนะครับ เป็นระบบสายพานคู่ ตัวนี้ ทุกๆ30วันนะครับอาจจะระบีนะครับ ก็คือเบอร์14ใต้มอเตอร์ไซค์ถอดออกแล้วก็จระบีใส่นะครับ มีอยู่2ข้างนะครับ ซ้ายขวานะครับ ตอนนี้เราจะลองมอเตอร์นะครับ อันนี้เครื่องทำงานปกตินะครับ โอเค สินค้าพร้อมใช้งานครับ เดี๋ยววันนี้จะส่งให้เลยติดขัดตรงไหนโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเบอร์ผมอยู่ตรงนี้ครับ